ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย ดูเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงพอนะครับ อย่าเอาไปตัดสินชีวิตใด ๆ นะ ที่ต้องย้ำกันทุกครั้งเพราะว่ามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาทุกวันเผื่อคนที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะนี่คือการดูดวงโดยรวมโดยกว้างพลังงานรวมไม่สามารถตรงทุกท่านได้นะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ID motto 95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะการดูดวงของผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบเปิดไพ่เลือกกองไพ่ Pick a card Pick a deck นะครับ โดยหลักๆก็จะมีไพ่ให้เลือก 3 กอง จุดเริ่มต้นขอให้ทำใจให้เป็นสมาธิก่อน โดยมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธาน แล้วก็พอใจเป็นสมาธิก็เลือกกองไพ่ได้เลยนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองสมเด็จวัดระฆัง กองที่ 2 สีม่วง หลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงหลวงพ่อทันใจนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้พลังงานตรงและคำตอบตรงใจที่สุด แต่ถ้าเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรง ให้ลองทำสมาธิใหม่แล้วเลือกกองใหม่ได้เลยไม่ต้องซีเรียสนะครับ อย่างที่บอกว่าดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โอเคครับเมื่อเลือกกองไพ่แล้วก็มาดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครที่อยากอยู่เคียงคู่คุณไปตลอดชีวิตวันนี้ผมเลือกใช้ไพ่5ใบนะครับคุณกองที่ 1 คุณได้ไพ่ราชาถ้วย King of Cups เอ้ย คนกันเองนี่แหละ ราชินีไม้เท้า Queen of Wands ไม้เท้าหรือคทาก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับ แล้วแต่ถนัดความหมายคล้ายๆกันใกล้เคียงกัน7ไม้เท้า Seven of Wands 5ถ้วย Five of Cups Temperance โอเค มาขยายความกันคุณกองที่ 1 ใครอยากอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต ใครอยากอยู่เคียงข้างคุณไปตลอดชีวิตนะ ไม่สามารถตรงทุกท่านนะ ผมจะอ่านตามหน้าไพ่ของกองที่ 1 นี้ลองมาดูกันนะมีโอกาสเป็นคนกันเองนี่แหละ คนคนนี้เขาน่าจะแสดงตัวแล้วคุณน่าจะรู้ตัวแล้ว แม้แต่ถ้าคุณยังไม่รู้ตัวถ้าเป็นการแอบชอบคนคนนี้จะเผยตัวเผยใจในไม่ช้าโอ้โห ราชินีไม้เท้า คุณอยู่ในที่ที่เหมาะสมของคุณแล้วเรียกว่าสถานการณ์ปัจจุบันชีวิตปัจจุบันคุณค่อนข้างดี แทบจะไม่มีปัญหาอะไร การได้คนคนนี้เข้ามาเพิ่มในชีวิตถือว่าเป็นโชคดีมากๆนะครับนะ คนคนนี้ที่อยากอยู่เคียงคู่คุณตลอดชีวิต บางทีบางท่านหรือบางคู่อาจจะคบหากันแล้ว แต่ว่าการเริ่มต้นอาจจะไม่ราบรื่นนัก มีอุปสรรคต้องฝ่าฟันร่วมกันอย่างเช่นการงานการเงินฐานะส่วนตัว ครอบครัวไม่ชอบผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย ไม่ถูกใจเพื่อนไม่ถูกใจคนใกล้ชิดอะไรแบบนี้ คนแวดล้อมไม่เห็นด้วยอะไรแบบนี้อย่าไปคิดมาก มันเป็นเรื่องที่ทุกคนทุกคู่สามารถเจอได้ บางทีคุณอาจจะท้อแท้ใจในความสัมพันธ์ว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้มันจะ เจอปัญหาเหมือนเดิมๆความสัมพันธ์เก่าๆที่เคยเจอมาไหม ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะดีไหมคาดหวังอะไรได้แค่ไหนหลายท่านเคยผิดหวังมาแน่นอนว่า คุณอาจจะมีความฝังใจกับประสบการณ์เก่าๆที่ไม่ค่อยดีอยู่อยากให้ปล่อยวางไปเลยเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยคุณมาถูกทางแล้วคุณกำลัง balance ชีวิตได้ดีนะ เรียกว่าการถ่ายเทพลังงานบวกพลังงานลบในตัวเองเนี่ยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างพอดีสมดุลสมดุล balance ชีวิตได้อย่างดีมากๆตอนนี้ ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณและเขาจะเจออะไรมาบ้างก็แล้วแต่ขอให้มั่นใจว่าความเป็นราชาถ้วยกับราชินีไม้เท้าเนี่ย จะสามารถเคียงคู่กันไปได้ด้วยดีเขาอยากอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตถ้าเป็นไปได้นะคำแนะนำเล็กน้อยก็คืออย่างที่กล่าวไปแล้วเมื่อกี้การฝ่าฟันร่วมกันแล้วก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆอย่าหูเบาอย่าเชื่อคนง่ายใครมาเป่าหูมากรอกหูอย่าเชื่อง่าย ให้เชื่อคนของเราเชื่อครอบครัวสมมุติบางคนพ่อแม่ไม่ชอบแต่ถ้าเราใช้ความดีพิสูจน์ใจเนี่ยเดี๋ยวท่านก็ใจอ่อนเองนะครับประมาณนี้นะเน้นคนในครอบครัวเป็นหลักคนนอกปล่อยไปก่อนแม้แต่เพื่อนเองก็เหอะเราเองบางทีก็ไม่อยากจะแน่ใจว่าเพื่อนน่ะหวังดีกับเราเกินไปหรือเปล่ารักเรามากเกินไปหรือเปล่าแม้แต่แอบหวงเราหรือเปล่าไม่อยากให้เรามีใครแบบนี้บางทีเพื่อนก็หวังดีเกินไปจนอาจจะทำให้เราเสียโอกาสได้นะเราไม่ได้ว่าเขาแต่ว่าเราก็ต้องรู้จัก แบ่งขอบเขตแบ่งเส้นระยะห่างให้ดีว่าเพื่อนกันดูแลได้แค่ไหน เวลาเราจะมีคนรักมีคู่ครองขนาดเนี้ยเราต้องเชื่อคนของเราส่วนหนึ่งเชื่อเพื่อนส่วนหนึ่งฟังพ่อแม่ส่วนหนึ่งอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายเราจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ตัดสินใจด้วยตัวเอง balance ชีวิตตัวเองไม่มีใครทำแทนคุณได้10 คน100 คนแวดล้อมออกความเห็นก็ไม่เท่าความเห็นของคุณคนเดียวนะครับประมาณนี้นะ ก็สบายๆ ชัดเจนความเป็นราชาถ้วยเนี่ยคุณสบายใจได้เข้ามาดีแล้วก็มีความอบอุ่นเป็นกันเอง ถ้าเอาตามหน้าไพ่ก็คือนิสัยของคนที่สุภาพเรียบร้อยอ่อนโยนนะถ้าคุณผู้ชายมาดูก็เป็นทรงเนี้ยราชาถ้วยถ้าคุณผู้หญิงมาดูก็ลองสลับพลังงานดูได้ประมาณนี้นะครับนี่คือพลังงานตามหน้าไพ่ ส่วนราชินีไม้เท้าเนี่ยก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าตัวคุณเนี่ยคือคนที่ค่อนข้างมีชีวิตที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วตามแต่บุญวาสนาแต่ละท่านไม่สามารถเท่ากันได้แต่ภาพรวมของราชินีไม้เท้าคือ คนที่มีความสมบูรณ์ในตัวเองค่อนข้างมากเลยแหละ ย้ำนะ ไม่ต้องกลัวอดีตทิ้งความผิดหวังที่เคยมีไปเลยไม่ต้องไปใส่ใจอีกแล้ว ยึดอยู่กับปัจจุบันคนปัจจุบันของคุณดีอยู่แล้วคนที่คุณกำลังคุยอยู่คนที่คุณคบหาอยู่ตอนนี้ดีอยู่แล้วคนคนนี้แหละที่อยากจะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตอยากจะอยู่ไปกับคุณจนแก่เฒ่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรว่ากันไปนะ balance ชีวิตดีๆแล้วทุกอย่างจะดีเองรักษาเขาหรือเธอคนนี้ไว้ให้ดีแล้วชีวิตคู่ชีวิตความสัมพันธ์ของคุณจะดีเองดีมากๆดีขึ้นไปเรื่อยๆด้วยครับผมไม่มีพลังงานเสียใดๆเพียงแต่ว่านิดเดียวเท่านั้นเองฝ่าฟันกันไปฝ่าฟันอุปสรรคร่วมกันอย่าหวั่นไหวสิ่งที่มากระทบง่ายๆ หนักแน่นเข้าไว้แล้วคนคนนี้จะอยู่กับคุณไปตราบนานเท่านานตลอดชีวิตนะครับคุณกองที่1โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่ 2 กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อใครที่อยากอยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณไปตลอดชีวิตนะครับคุณกองที่ 2 ผมเลือกใช้ไพ่5ใบวันนี้ คุณได้ไพ่ The Devil ไม่ต้องกลัว Devil นะครับผม ความรักความเสน่ห์ตัณหาบางอย่าง ความใคร่ก็ได้ แต่มันก็ไม่ได้เลวร้าย3ดาบไม่ต้องกลัวดาบ เด็กถือไม้เท้าPage of Wands ไม้เท้าหรือคทาแล้วแต่จะเรียกนะ9ไม้เท้า Nine of Wands และ2ดาบ Two of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ คุณกอง2นี่พลังงานความเครียดเยอะหน่อย มีดาบมีอะไรแต่ไม่ต้องกลัว แม้แต่ Devil ก็ไม่ต้องกลัว ในที่นี้กับคำถามนี้ที่ว่าใครอยากอยู่กับคุณไปจนตลอดชีวิต อยากอยู่เคียงข้างเคียงคู่คุณไปตลอดชีวิต ผมมองดี ผมกลับทายดีว่าคนคนนี้ น่าจะเป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์กับคุณมาแล้ว ไม่ใช่คนหน้าใหม่แต่อย่างใด บางท่านนะไม่สามารถตรงทุกท่านนะนี่คือพลังงานรวมย้ำว่านี่คือพลังงานรวมผมอ่านตามหน้าไพ่บางท่านอาจจะเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วด้วยซ้ำ แล้วก็แยกย้ายกันไปไม่ว่าจะด้วยต่างคนต่างมีคู่แล้วหรือว่าต่างคนต่างเจอคนใหม่หรือปัญหาส่วนตัวใดๆที่ทำให้เกิดความปวดใจผิดหวังไม่สามารถสมหวังในความรักครั้งนี้ได้บางทีมีความสัมพันธ์กันแล้วอยากจะสานต่อก็สานไม่ได้แยกย้ายกันไปตอนนี้คนคนนี้กำลังจะกลับมาในชีวิตแล้วล่ะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าทั้งคุณและเขาต่างก็ผ่านช่วงเวลาอะไรไปสักอย่างเหมือนถ้าต่างคนต่างมีแฟนก็ไม่สำเร็จไม่ประสบความสำเร็จตอนนี้อาจจะโสดทั้งคู่ต่างคนต่างแยกย้ายไปมีแฟนแล้วไม่สำเร็จก็เลยโสดทั้งคู่ตอนนี้มีแนวโน้มจะวนกลับมาหากันได้แต่ว่าอุปสรรคเยอะนะอุปสรรคเยอะไม่ต้องกลัวอุปสรรคอุปสรรคจะทำให้เราเติบโต คุณจะยังลังเลถ้าเขากลับเข้ามาคุณจะลังเลว่าจะรับเขาไว้ดีไหมจะสานสัมพันธ์ต่อดีไหมหรือจะหาคนใหม่ดีกว่าหรือจะอยู่คนเดียวอะไรก็แล้วแต่คุณจะเกิดคำถามในใจแน่นอนเกิดทางแยกในใจแน่นอนแต่ผมขอทายดีว่าในที่สุดคุณจะหาคำตอบให้ตัวเองได้เพราะเขาจะมาแสดงความจริงใจกับคุณ ถามว่าดูยังไงว่าจริงใจนี่ไง จุดเชื่อมต่อของการกลับมา ถึงในอดีตที่ผ่านมาจะเป็นความเป็นเดวิลจะเป็นความรักแบบในเชิงร่างกายเชิงสัมผัสเชิงเร่าร้อนอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าพอการเวลาผ่านไปต่างคนต่างแยกย้ายกันไปแล้วเนี่ย มันทำให้ทั้งสองฝั่งเลยนะไม่ว่าคุณจะรู้สึกหรือไม่แต่ฝั่งเขาอ่ะฝั่งเขาจะรู้สึกว่าขาดคุณไม่ได้ขาดคุณไม่ได้ เวลาที่เขาผิดหวังทีไรเขาก็จะนึกถึงคุณเวลาเขาอยู่คนเดียวทีไรเหงาๆขึ้นมาทีไรเวลาไม่มีใครเขาก็จะนึกถึงคุณเป็นคนแรก แล้วเขาก็จะพยายามกลับเข้ามาในชีวิตคุณให้ได้เอาจริงๆแล้วผมก็มองว่าคุณเองก็ยินดีต้อนรับถ้าเขาจะกลับมาเพียงแต่ว่าความรู้สึกของคุณอาจจะยังหลอนอยู่ยังระแวงอยู่กลัวเจ็บซ้ำๆเจ็บช้ำซ้ำซากอะไรแบบเนี้ยทำให้คุณเกิดความลังเลกับคนคนนี้นะบอกได้เลยว่าคุณจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแม้จะเกิดความลังเลแต่คุณจะตัดสินใจได้ถูกต้องบุคคลลักษณะดังกล่าวที่อยากอยู่กับคุณตลอดชีวิตอยากกลับมาเคียงข้างเคียงคู่คุณตลอดชีวิตเน้นย้ำเลยว่าเป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์กันแล้ว ไม่ว่าจะลึกซึ้งหรือไม่ก็แล้วแต่ อย่างน้อยๆต้องเป็นคนที่รู้จักกันมา อย่างน้อยๆเคยคบหากัน จะตื้นลึกหนาบางแค่ไหนหรือผิวเผินหรือลึกซึ้งไปไหนต่อไหนแล้วก็แล้วแต่ ซึ่ง Devil นี้มีโอกาสที่จะเป็นความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วแยกกันไปดังกล่าวด้วยสามดาบนะ ย้ำเลยนะ แล้ว ทุกสิ่งก็จะวนกลับมา ถ้าบางคนมาแย้งบอกพี่มอสไม่เอาได้ไหมคนเก่าเบื่อไม่อยากได้แล้วจบไม่สวยอะไรแบบเนี้ยก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าคุณคิดว่ามันจบไม่สวย คุณก็ไม่ต้องเอาไม่ต้องไม่รังรับเท่านั้นเองแต่ถ้าคุณจบกันด้วยดีหรือ หายโกรธกันแล้ว สมมติจบไม่สวย แต่ปัจจุบันหายโกรธกันแล้วแบบเนี้ยปัจจุบันหายโกรธกันแล้วคุยกันได้บ้างแล้ว แม้แต่ยังได้รับข่าวคราวซึ่งกันและกันอยู่ ลองเปิดใจดูอีกรอบไม่เสียหาย เพราะหนึ่งเป็นคนที่คุ้นเคยกันแล้วการปรับตัวเข้าหากันมันไม่ยาก แม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่มันก็ไม่ได้ถึงกับต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่หรือนับศูนย์ใหม่อะไรทำนองนี้นะครับ ถูกไหมครับประมาณนี้นะ ก็ดังกล่าวนะ ดังกล่าวไปทั้งหมดแล้วคนที่อยากจะอยู่เคียงข้างเคียงคู่คุณไปตลอดชีวิต คือคนลักษณะดังกล่าวคนคุ้นเคยกันเอง หรือแม้แต่คนที่เคยคบหานะครับ ลองดูชอบไม่ชอบ ลองดูได้ลองเปิดใจดูได้นะครับ ถ้ารู้สึกพลังงานไม่ตรงเลย ลองตั้งสมาธิใหม่แล้วเลือกกองใหม่ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อกอง3กันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 3 กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้นะ หัวข้อใครอยากอยู่เคียงข้างเคียงคู่คุณไปตลอดชีวิต โอเค หัวข้อวันนี้ผมเลือกใช้ไพ่5ใบนะครับ คุณกองที่ 3 คุณได้ไพ่ The Fool The Fool คือใครฝั่งไหนกันนะ ราชาเหรียญ King of Pentacles 6เหรียญ Six of Pentacles The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์และ10ถ้วย Ten of Cups มีความสุขแน่นอนขอยินดีล่วงหน้าคุณกองที่ 3 นะ มาขยายความกันตามหน้าไพ่ไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับ ผมอ่านตามหน้าไพ่นะ ลองดูกันThe Fool คนลักษณะไหนที่จะอยากอยู่เคียงข้างเคียงคู่คุณตลอดชีวิต หนุ่มเจ้าสำราญ สาวเจ้าสำราญ คนลันลา คนที่มีความสุขกับตัวเอง คนที่มีความสุขกับทุกอย่าง คนมองโลกในแง่ดี ประมาณนี้ จะเรียกว่าคนลันลา บางคนอาจจะกลัวว่าพี่มอสแล้วเขาจะเจ้าชู้ไหม บอกเลยว่าตัวเขานะ The Fool เนี่ยไม่ได้เจ้าชู้โดยนิสัยเบื้องลึกต้องใช้คำนี้ แต่ว่าเป็นไปได้ว่าคนเข้าหาเขาเยอะ หรือเขามีเพื่อนเยอะสังคมเยอะ สังเกต The Fool เนี่ยเราอย่าไปแปลว่าคนโง่ตรงตัวนะ อย่าไปแปล The Fool ว่าคนโง่ The Fool คือคนที่รักความอิสระมีความคิดสร้างสรรค์ อาจจะอยู่โสดมานานไม่คบหาใครเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยยืนลันลาอยู่ริมหน้าผาเนี่ยออกจะประมาทไปนิดนึง แต่เขาก็เป็นคนมองโลกในแง่ดีไง เป็นคนไม่กลัวอันตรายใด ๆ เป็นคนที่ใช้ชีวิตสบายมาก คบคนนี้แล้วชิลขอบอกเลย อีกในหนึ่งก็อีกความหมายหนึ่งคือ The Fool นี่บอกถึงคนที่ทำอาชีพอิสระก็ได้ อาชีพอิสระฟรีแลนซ์เจ้าของธุรกิจอะไรเจ้าของกิจการได้หมด แล้ว King เหรียญคืออะไร The Fool ออกมากับ King เหรียญเนี่ย กรณีที่1นะ เป็นคนลันลาที่มีฐานะดี เจ้าสำราญด้วยฐานะดีด้วย เอ้าแล้วจะเจ้าชู้ไหมอย่าเพิ่งกังวลดูก่อนกรณีที่2ถ้าหมายถึงอาชีพการหน้าที่การงาน The Fool และ King เหรียญคือคนอาชีพอิสระที่มีฐานะดี1เขาทำอาชีพอิสระก็จริงแต่งานการเขาล้นมือเงินเยอะคนนี้ตาคนนี้อย่างคนนี้รวยนะรวยเงียบๆรวยไม่บอกใครใช้ชีวิตมีความสุขส่วนตัวหรือ2เป็นคนที่ใช้ชีวิตอิสระและบ้านรวยก็ได้The Fool กับ King เหรียญราชาเหรียญตีความได้ประมาณนี้นะรวยด้วยตัวเองก็ได้หรือว่าบ้านรวยก็ได้อาจจะเป็นพวกผ้าคีริ้วห่อทองด้วยซ้ำประมาณว่าทรัพย์สินมากมายแต่ไม่อวดใครใช้ชีวิตลันลาทำตัวเหมือนเด็กอโปโลมีความสุขสนุกสนานไปวันๆแต่จริงๆแล้วพื้นฐานทั้งบ้านมีความมั่นคงมีตังค์อ่ะบ้านมีตังค์ แถมยังใจบุญนี่มันดีตรงนี้ถ้ามีตังค์แล้วจิตใจไม่ดีก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้ามีเงินแล้วจิตใจชั่วร้ายก็ไม่ควรคบหาแต่เขาเป็นคนรักอิสระมีความสุขมีตังค์ด้วยแถมใจบุญด้วยนี่สุดยอดตรงนี้ การเจอกันครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้นะครับคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณเนื่องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้บุญสัมพันธ์วาสนาส่งมาและณเวลาปัจจุบันนี้ศีลคุณและเขาเสมอกันพอดี นี่ไฮโลแฟนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จัดให้ครับไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวคนทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่ว่าเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วผลที่ได้รับจะได้มากได้น้อยหรือไม่ได้เลยขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละคนซึ่งคุณเองก็ดูแล้วมีแนวโน้มที่จะอยู่ในศีลในธรรมเป็นคนดีพอสมควรคนหนึ่งเลยแหละ อย่างน้อยคุณก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครและช่วงนี้คุณปฏิบัติธรรมหรือเปล่าคุณอยู่ใกล้ชิด สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจหรือเปล่าอาจจะปฏิบัติธรรมมากขึ้นใกล้วัดใกล้วาอะไรแบบนี้หรือศาสนาไหนก็ได้ที่คุณนับถือนะประมาณนี้เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณเต็มที่ทั้งคุณและเขาต่างมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดึงดูดมาเจอกันศีลคุณเสมอกันนะเวลานี้ ศีลเสมอกันไม่ได้แปลว่าให้ไปนั่งท่องศีล5ศีล8แล้วมานับข้อตรงกันไม่ใช่ศีลเสมอกันคือ วิถีปฏิบัติแนวคิดทุกอย่างจริตตรงกันไปในทางเดียวกันนี่คือศีลเสมอกันนะไม่ใช่ไปตีความทื่อๆไปนั่งนับศีล5ศีล8ไม่ใช่ไม่ใช่10ถ้วย มีโอกาสเป็นครอบครัวกันสูงมากถ้าเจอกันคบกันสักพักหนึ่งมีโอกาสนะที่จะสานสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วแต่งครับแต่งค่ะได้เลยแบบว่าเฮ้ยมาเป็นครอบครัวเดียวกันเถอะจะรอให้นานกว่านี้ไปทำไมได้นะครับเนี่ยแหละคนลักษณะเนี้ยที่จะอยากอยู่เคียงข้างเคียงคู่คุณไปตลอดชีวิตชัดเจน10ถ้วยมาถ้าไม่ได้เป็นครอบครัวกันก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอ่ะอย่างน้อยที่สุดนะถ้าไม่ได้ลงเอยกันถ้าไม่ได้ตบได้แต่งกันนะก็จะต้องเป็นกัลยาณมิตรที่รักกันเหมือนคนในครอบครัวนี่คืออย่างน้อยที่สุดแต่ผมว่าได้กันได้แต่ง10ถ้วยได้แต่งได้เป็นครอบครัวมีลูกด้วยลูก2คนด้วย ลูก2คนแถมหมาด้วยเนี่ยตามภาพ <laughs> หมาหรือแมวก็ได้ The Fool ราชาเหรียญชัดเจน คนมีความสุขคนรักอิสระ หรือคนทำอาชีพอิสระที่มีเงิน จะรวยเองหรือบ้านรวยได้ทั้งนั้น และเขาเป็นคนใจบุญนะ คนลักษณะนี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมา ไม่นึกไม่ฝันไม่คาดฝันอยู่ๆได้เจอแล้วถูกชะตาปิ๊ง เอาจริงๆคุณก็ปิ๊งเขาเขาก็ปิ๊งคุณ และมีแนวโน้มสร้างครอบครัวด้วยกันวิว <laughs> สุดยอดกองนี้แม่ ต้องทำไงดีชัยโยโหหิ้วให้ดีไหมชัยโยโหหิ้ว ดีใจด้วยนะครับ คุณกองที่ 3 ประมาณนี้ดีใจแทน ผมก็อยากได้ไพ่แบบนี้บ้าง แต่เอาเป็นว่าพลังงานนี่คือของทุกๆคนทุกท่านที่ได้มาดูกองนี้เป็นพลังงานร่วมกันแล้วกัน รับความโชคดีไปด้วยกันนะครับผม โอเคครับ